สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายนะคะทุกท่านค่ะวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งรูดค่ะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ สิบเอ็ด ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ศูนย์และแปดเนาะค่ะทุกคนมา เก้าหนึ่งสองหนึ่งห้า หลุดค่ะทุกคนหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี หลุดติดต่อกันแบบไม่มีเยื่อใยสองวันแล้วนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายใจให้สี่และแปดมาเจ็ดห้าห้าหกเจ็ดทุกคนค่ะ วันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆแต่มาเบิ้ลห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้ลในตัวเบิ้ลแปดแปดนะคะทุกคนถ้าใครรูดเบิ้ลก็น่าจะได้หรือเปล่านะคะทุกคนใจก็ไม่สามารถทราบเรื่อง รูดเบิ้ลนะคะได้ยินแต่ เอฟ ซี พูดเนาะค่ะทุกคนค่ะ มาต่อนะคะทุกคนวันที่สิบสองจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นแปดและเก้านะคะเรามาดูค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสี่สี่แปด เก้าแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสี่สี่เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและสองนะคะสี่ขาหนึ่งค่ะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสอง สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะว่าท่านชอบหรือไม่ แปดเก้าหนึ่งสองนะคะทุกคนค่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด เก้าแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า หนึ่งกับสอง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เอาพี่น้องจะจับคู่หลุดตัวนี้ค่ะทุกคนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ไม่จับให้นะคะทุกคนหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ได้รับชมเผื่อจะชอบเด้อพี่น้อง เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าเลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เอฟ ซี ค่ะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นอยู่ที่แปดและเก้าเด่นประจำวันห้าและศูนย์เป็นแปดห้าห้าแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ เก้าค่ะเก้าห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งกับสองและห้ากับศูนย์เป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สองค่ะสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะเป็นยังไงบ้างคะซีขามีคู่ไหน ชอบบ้างไหมชอบก็ค่อยตามนะคะทุกคนแต่ว่าจะอยากให้ทุกคนหยุดพักนะคะทุกคนสำหรับหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะทุกคนเพราะว่าหลุดติดต่อกันมาหลายวันแล้วพักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนไปตามหุ้นอื่นก่อนนะคะด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดี ให้เสมอมานะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันและพี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อนะคะถ้าท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้แต่ว่าท่านสามารถ ท่านชอบตัวเด่นนะคะท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของท่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ